ตว์ไหนบ้าง ชงตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และชงร่วม ใกล้เข้าสู่ปีใหม่ ซึ่งตรงกับปีนักษัตรปีเถาะ หรือปีกระต่าย แน่นอนว่าเรื่องของปีชง เป็นเรื่องที่หลายคนให้ความสนใจ เพราะเชื่อกันว่าถ้าถึงปีชงของเรา เราจะได้รับผลกระทบต่างๆ ในเรื่องที่ไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกับผู้อื่น หรือการเจ็บป่วยตามมา สำหรับปีชงเป็นความเชื่อทางโหราศาสตร์จีน คำว่าชงในภาษาจีนหมายถึงการปะทะ ดังนั้นคำว่าปีชงคือปีที่อาจจะมีการปะทะเกิดขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงเข้ามามากขึ้น หรือทำความเข้าใจแบบง่ายๆ ตามความเชื่อก็คือปีนั้นเป็นปีชงของนักษัตรไหน ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะเกิดอุปสรรค ทำอะไรก็เกิดปัญหาติดขัดไม่ราบรื่น โดยความเชื่อเรื่องปีชงจะเกี่ยวข้องกับองค์เทพไท่สวย หรือเทพเจ้าผู้คุ้มครองดวงชะตา แต่ปีชงในแต่ละปีจะมีนักษัตรที่ชงตรงและชงร่วม ทำให้หลายคนมองหาวิธีแก้ชง ซึ่งเป็นการไหว้ขอพรให้เทพเจ้าปัดเป่าทุกข์และบรรเทาเคราะห์กรรม สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามปีนักษัตรคือปีกระต่าย จะมีปีระกาเป็นเจ้าภาพชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และชงร่วมก็คือปีเถาะ ปีมะเมีย และปีชวด ซึ่งจะได้รับผลกระทบน้อยกว่า ปีชง ปีระกาชงเต็มๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือก็คือใครที่เกิดในปีนักษัตรนี้จะต้องระมัดระวังมากที่สุด จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันทั้งด้านบวกและด้านลบ โดยคนที่เกิดปีนักษัตรระกาได้แก่คนที่เกิดตรงกับปี สองสี่เจ็ดหก สองสี่แปดแปด สองพันห้าร้อย สองห้าหนึ่งสอง สองห้าสองสี่ สองห้าสามหก สองห้าสี่แปด และ สองห้าหกศูนย์ ปีชงร่วมได้แก่ปีเถาะ หรือเรียกว่าปีคัก คือเป็นนักษัตรที่ชงกับตัวเอง อาจมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ มีอุปสรรคต่างๆเข้ามาได้ คนที่เกิดตรงกับปี สองสี่แปดสอง สองสี่เก้าสี่ สองห้าศูนย์หก สองห้าหนึ่งแปด สองห้าสามศูนย์ สองห้าสี่สอง และ สองห้าห้าสี่ ปีมะเมีย ปีพัวคือปีที่ได้รับผลกระทบเรื่องสุขภาพได้แก่คนที่เกิดตรงกับปี สองสี่แปดห้า สองสี่เก้าเจ็ด สองห้าศูนย์เก้า สองห้าหนึ่งสอง สองห้าสามสาม สองห้าสี่ห้า และ สองห้าห้าเจ็ด ปีชวด คือปีเฮง คือปีที่ได้รับผลกระทบในเรื่องเคราะห์กรรมได้แก่คนที่เกิดตรงกับปี สองสี่เจ็ดเก้า สองสี่เก้าหนึ่ง สองสี่เจ็ดเก้า สองสี่เก้าหนึ่ง สองห้าศูนย์สาม สองห้าหนึ่งห้า สองห้าสองเจ็ด สองห้าสามเก้า และ สองห้าห้าหนึ่ง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหโทสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนวินาสเมนตุยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหโทสุปินะอากันตังธัมมานุภาเวนวินาสเมนตุยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหโทสุปินะอากันตังสังฆานุภาเวนวินาสเมนตุ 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 ยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหโทสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนวินาสเมนตุยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโป สกุณาสสะโทปาปะกะโหโทสุปินะอากันตังธัมมานุภาเวนวินาสเมนตุยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณัสสะโทปาปะกะโหโทสุปินะอากันตังสังฆานุภาเวนวินาสเมนตุ ยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหโทสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนวินาสเมนตุยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโป สกุณาสสะโทปาปะกะโหโทสุปินะอากันตังธัมมานุภาเวนวินาสเมนตุยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะกะโหโทสุปินะอากันตังสังฆานุภาเวนวินาสเมนตุ ยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหโทสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนวินาสเมนตุยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโป สกุณาสสะโทปาปะกะโหโทสุปินะอากันตังธัมมานุภาเวนวินาสเมนตุยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะกะโหโทสุปินะอากันตังสังฆานุภาเวนวินาสเมนตุ ยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหโทสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนวินาสเมนตุยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโป สกุณาสสะโทปาปะกะโหโทสุปินะอากันตังธัมมานุภาเวนวินาสเมนตุยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะกะโหโทสุปินะอากันตังสังฆานุภาเวนวินาสเมนตุ ยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหโทสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนวินาสเมนตุยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโป สกุณาสสะโทปาปะคะโหโทสุปินะอากันตังธัมมานุภาเวนวินาสเมนตุยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหโทสุปินะอากันตังสังฆานุภาเวนวินาสเมนตุ ยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหโทสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนวินาสเมนตุยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโป สกุณาสสะโทปาปะคะโหโทสุปินะอากันตังธัมมานุภาเวนวินาสเมนตุยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหโทสุปินะอากันตังสังฆานุภาเวนวินาสเมนตุ ยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหโทสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนวินาสเมนตุยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโป สกุณาสสะโทปาปะคะโหโทสุปินะอากันตังธัมมานุภาเวนวินาสเมนตุยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหโทสุปินะอากันตังสังฆานุภาเวนวินาสเมนตุ ยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหโทสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนวินาสเมนตุยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโป สกุณาสสะโทปาปะกะโหโทสุปินะอากันตังธัมมานุภาเวนวินาสเมนตุยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะกะโหโทสุปินะอากันตังสังฆานุภาเวนวินาสเมนตุ ยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหโทสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนวินาสเมนตุยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโป สกุณาสสะโทปาปะกะโหโทสุปินะอากันตังธัมมานุภาเวนวินาสเมนตุยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะกะโหโทสุปินะอากันตังสังฆานุภาเวนวินาสเมนตุ ยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหโทสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนวินาสเมนตุยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโป สกุณาสสะโทปาปะกะโหโทสุปินะอากันตังธัมมานุภาเวนวินาสเมนตุยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะกะโหโทสุปินะอากันตังสังฆานุภาเวนวินาสเมนตุ ยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหโทสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนวินาสเมนตุยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโป สกุณาสสะโทปาปะกะโหโทสุปินะอากันตังธัมมานุภาเวนวินาสเมนตุยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะกะโหโทสุปินะอากันตังสังฆานุภาเวนวินาสเมนตุ ยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหโทสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนวินาสเมนตุยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโป สกุณาสสะโทปาปะคะโหโทสุปินะอากันตังธัมมานุภาเวนวินาสเมนตุยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหโทสุปินะอากันตังสังฆานุภาเวนวินาสเมนตุ
นะโมเมสัพพเทวานังสัพพะคะระหะจะเทวานังสุริยันจันทังปมุจจถะสสิภุมโมจะเทวานังวุฒโธลาภังภวิสติชีโวสุกโรจะมหาราภังโสโรเกตุจะมหาราภังสัพพะพยังวินาสันติสัพพะทุกขังวินาสันติสัพพะโรคังวินาสันติลัคนะอหังวันทามิสัพพทาสัพพะเทวามังปารยันตุสัพพทาเอเตนะมังคะเตเชนะสัพพโสถีภวันตุเต ใช้เสริมดวงชะตา จงผูกดวงชะตาของตนพร้อมเขียนชื่อนามสกุลของตนไว้ใต้ดวงชะตาหรือดวงที่เรียกว่าดวงพิชัยสงคราม แล้วดวงชะตาที่บรรจุวางตั้งไว้ข้างฐานพระ เมื่อจะบูชาดวงชะตาพึงว่าคาถานี้เพื่อจะได้เกิดลาภสักการะเป็นสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลเลิศล้นดีนักแล